ครับก็สวัสดีพี่ๆและน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับอันนี้ผมก็จะเป็นการ ทดลองให้ดูนะครับ คือจะเป็นกล้อง ESPIno32CAM นะครับ คือ จับใบหน้าเรานะครับ สมมุติว่าผมยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆกล้องนะครับ ก็จะเป็นการจับหน้าผมนะครับ ที่หน้าจอก็จะเขียนว่า Hello Book นะครับ แล้วพร้อมกับเป็นการใส่ password ไปด้วยนะครับ สมมุติว่าผมนำ ใบหน้าของคุณดาราไทยนะครับ คุณณเดชน์มานะครับ ก็อันนี้ผมได้เมมมาไว้แล้ว ก็คือเป็น Hello ณเดชน์นะครับ password ก็เป็นณเดชน์ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ ก็ได้ทำการ ตั้งให้ username เนี่ยเป็น QR code นะครับ ก็โดย QR code ของผมก็ จะตั้งชื่อไว้ว่า book นะครับ พอวางลงไปปุ๊บ ก็จะเป็นการจดจำว่า user ของผมเนี่ยคือ book นะครับ ก็ต้องเล็งดีๆให้ตรงกับจอนะครับ ก็จะเป็นการเมมมาไว้นะครับ พอ user ของผมเป็น book ปุ๊บนะครับ ที่ LED นะครับ LED ก็จะขึ้นมา 1 ดวงนะครับ เป็นการว่าเนี่ยเราใส่ user ลงมาแล้วนะครับ ต่อมา password ก็คือใบหน้าของผมนั่นเองนะครับ user กับ password นะครับ ผมก็จะเอาหน้าแนบลงไปนะครับ LED ก็จะขึ้นทีละดวงจนครบ 3 ปุ๊บ แล้วก็ถอยออกมานะครับ ก็เป็นการอนุญาตครับ access ผ่านเข้าไปตะกี้จะขึ้นว่า welcome to Tony Space นะครับ ต่อมาสมมุติว่าผมใส่ user นะครับ เป็นของคุณณเดชน์นะครับ พอสแกนปุ๊บนะครับ ก็ จะขึ้นที่หน้าจอแล้วว่า user เนี่ยเป็นณเดชน์ปุ๊บนะครับ แล้วถ้าผมเอาหน้าไม่ค่อยหล่อของผมเข้าไปเนี่ยปุ๊บ password ก็จะเป็น book นะครับ ต่อให้อยู่นานเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เพราะว่า อันนี้ผมตั้งไว้ว่า user กับ password จะต้องตรงกันนะครับ LED ทั้ง 3 ดวงที่เหลือก็จะไม่ขึ้นมานะครับ ก็ต้องเป็น password ที่เป็น ใบหน้าของคุณณเดชน์นะครับ LED ก็ขึ้นมานะครับ พอครบ 5 ปุ๊บ แล้วก็ถอยออกมานะครับ ก็จะขึ้นที่หน้าจอว่า Welcome to Tony Space นะครับ นี่ก็เป็นการเหมือนกับการใส่ username แล้วก็ password ลงไปนะครับ ซึ่งก็ยังต้องมีการ พัฒนาต่อไปนะครับ อาจจะมีวิธีที่ ง่ายกว่านี้แล้วก็ในการเมมใบหน้าของแต่ละคนที่ดีกว่านี้นะครับ ครับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ